อารยันมารักฉันหน่อยอารยัน
สวัสดีค่ะ
ไหน
สวัสดีครับ คุณหญิง คุณหญิงสวัสดีครับ คุณหญิง สวัสดีครับ
ดีนะกูหลบทัน
ถ้าหลบไม่ทันมีจุก
คุณหญิงมีหูไหมเนี่ยหวัดดีเนี่ย
เอาเข้ามันกองไว้ตรงนั้นแหละไอ้รูปร่างสกปรก
แล้วหมา
เขาเป็นโรคอะไรเดิน
จริตกูเรียกว่าจริตลิเก
ตอแหลลงเส้น
อ๋อนั่นแหละ
เออ
สวัสดีครับ
แกไปขาย
เป็นลูกขุนพลนรยัน
นั่นแหละ
ฮะลูก
เออ
จริงเหรอเนี่ย
จ้าใช่
จริง
ตายแล้วไม่น่าเชื่อ
เป็นหลายปีแล้ว
รูปร่างทุเรศอุบาทมากแล้วเนี่ยอะไรลูกกอกเหรอ
อ้าว
หายลูกกอกเดี๋ยวสิงซะนี่
อะไรอยู่ไหน
ใคร
อะยัง
อยู่ในบ้าน
พาฉันเข้าบ้านสิรออะไรล่ะ
ไม่ตื่นเต้นเหรอกูเป็นลูกเขาน่ะ
ไม่กูรู้แล้วไง
กูเป็นลูกเขา
ลูกอะไรยังเหรอเนี่ย ตายแล้ว ได้นันบอกว่าอะไรยังไม่มีลูกไอ้นี่มีลูกโผล่มาได้ไงอะแกงงไหมฉันงงมากเลยอะตายแล้วตอนแรกเป็นลูกเหรอเป็นลูกเหรอเป็นลูกเหรอ
เป็นลูกจ้าง นี่อีเหี้ยมันต้องจบรักนี้
วาย ฟาวเลย
อีเหี้ยมุ่งยังไม่รู้รีบไปไหนไม่มาแต่เมื่อวานเลยอีเวน
ดีไม่ตายเนี่ยแกเนี่ย
กูลืม
โอ้ยแค่นี้ทำอะไรไม่ได้ใหญ่กันนี้ยังแทงมันไม่ตายเลย
ว้าว
พาเข้าบ้านสิ
เชิญคุณนายเข้าเล้าครับ
เรียนเชิญ
บ้าน
จะเชือดเหรอ
ว้ายว้าย ว้ายตายแล้วอันนี้อันนี้ลูกใครเนี่ยฮะลูกใคร
ลูกเจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่
อ่าใช่ใช่ใช่
ตายแล้ว ดูสิแม่เข้าหอวันแรกเอารูปขาวดำมาต้อนรับเฉย มึงเอาลงเลยนะ
ทำไงจ๊ะ
มึงเอาลงเด็ดขาดเอาไปไว้ที่ใต้ถุนบ้านแล้วเอารูปกูเนี่ยรูปกูเลยนะที่ใส่ชุดทูพีซสวยๆรูปร่าง slender เนี่ยเอาขึ้นแทน
มึงเอาลงดิ เป็นไงแม่เข้าบ้านวันแรกลูกผัวแม่ผัวไว้ใต้ถุน
เอาเอาลง
เอาลูกตัวเอง
อ้าวเอาลงแล้วนะ
เร็วๆ
มึงปลดเด้มึงปลดเด้
ฉันก็ไม่กล้าแต่ว่ามันเคยช็อตฉันทุกที
มันไม่ช็อตหรอก
เร็วๆเอาลงแล้วนะ
ปลดขึ้นเอาลูกเออ
เออเอาแล้วรูปทูพีซกูขึ้นเลย
เอาลูก ลูกคุณนายเขาขึ้น
เอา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  เอาขึ้นนะเอาขึ้นนะ ปักปักปัก
อ๋อมันไม่ได้เตรียม
เอาหมดลงโอ้โหแล้วลูกเอาลูกคุณนายใส่ทูพีซขึ้นเลยก็แขกเต็มบ้าน
ทำไมล่ะก็ดี
แล้วเขาจะนึกว่าซ่องเขาอะสิ
หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย
ทำไมอ่ะ
นี่ที่ของกูไปนั่งข้างล่าง ไป
เฮ้ย
ไปเลย
นี่เราอยู่บ้านเราก็นั่งตรงนี้ประจำ
เออกู
และนี่เขามาจากไหน
เราอยู่สองคนแทบจะนอนบนหิ้งพระได้นะ
เออก็จริงกันเนี่ย
อีที่ไปนี่เป็นไรเตียงกูนั่งไม่ได้
ลงไปข้างล่าง
อ่ะ
จ้า
มาสนิทกับกู เนี่ยแล้วบ้านมึงเนี่ยไม่มีพัดลมพัดลมอะไรเลยเหรอฮะ
มี
ไม่อยู่ไหนเนี่ยมาต้อนรับกูล่ะ
ไว้ในห้องน้ำจ้ะ
เออ
เออดีนะ
ก็มันหน้าร้อนพลาเข้าห้องน้ำอาบน้ำทำธุระก็ได้เป่า
เออดีเพราะว่ากูชอบสระผมไงพอเวลาจะพอจะเป่าผมไม่แห้งกูก็เป่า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 ให้มันแห้ง
โอ้โห นี่ คุณหญิงระวังนะ
ทำไม
เออ
พัดลมมันเก่าสระผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าไปพันใน
แล้ว มึงนี่เจ้าเจ้าซีแน่
ฮะ
อย่าย้ายพัดลมกูเด็ดขาดและตรงเนี้ยมันไม่เหมาะกับมึงมากๆเลยมึงรู้ตัวไหม
ทำไมอ่ะ
ที่เหมาะมากๆเลยนู่นใต้ถุนบ้าน
อ่ะเอา
มาวันแรกไล่กูลงได้ถุนเลย
เออ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วแต่ถุนนี่ได้ขี้เป็ดขี้ไก่จะไปนอนยังไงเล่า
ก็นั่นน่ะสิ
มึงก็ไปนอนไม่ต้องมาเซ้าซี้กูบนตรงเนี้ยมันคือที่ของกูและอารยันส่วนมึงสองตัวไปอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน Let's go
อ๋อ
เออ
อีสัตว์นี่เขาเป็นใคร
ก็
ฮะเขาเป็นใคร
ก็ฉันก็ไม่รู้นี่ไง
แล้วมึงกับกูต้องลงไปอยู่ในถุนเหรอ
ลงไม่ได้นี่เราอยู่มาก่อน
ไป
เออไป
อ่ะ
ไปเลย
ไปก็ได้
ไปก็ได้
อย่ามาให้เห็นหน้านะ
อยู่ไปเลย
เออ
อ้าวกูก็อยู่ค่ะ
ไม่ต้องมาเรียกใช้ด้วย